<laughs> นี่คือ สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จโตนะครับเป็นพระที่ เนื้อแกร่ง พระเนื้อแกร่ง เนี่ย พระที่มีอายุเกิน100 ปี นะ พระที่มีอายุเกิน100 ปีนะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่า เนื้อหาธรรมชาติของเขาเนี่ยมันแตกต่างจากพระอายุน้อยๆนะครับเนี่ยนี่คือความเก่า ความเก่าความแก่งและเปลือกผิวที่เขาถูกกัดกร่อนจาก การแช่น้ำนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณรู้ว่า เขาเป็นพระเก่า นี่ไง เห็นไหม เนื้อหาแบบนี้ นี่ วัดระฆัง แท้ดูง่าย ดูง่ายยังไงก็ดูง่ายอย่างนี้ไง เราใช้อะไรเปรียบเทียบ เราใช้2495 2495ดูสูตรเนื้อแล้วดูเดี๋ยวว่า การกลายสภาพของผิวพระเนี่ยนะ มันจะขาวค่อยๆขาวขาวขาวเหลืองเหลืองขาวขาวเหมือนฟันเนี่ยนะ เห็นนะ เหลืองเหลืองขาวขาวแบบฟันเนี่ยนะคือ อายุเขาเกิน100 ปีอะนะ ทำไมถึงรู้อ่ะ ก็เพราะหมอเรียนมา <laughs> เห็นไหมเราเรียนเราศึกษาเราเปรียบเทียบมาว่าความเก่าแบบนี้ มัน เก่ากว่าพระปีรันใช่ไหมเก่ากว่าเก่ากว่า องค์เนี้ยทันยุคสมเด็จโต เชื่อได้ไหมเชื่อได้เชื่อได้ทำไมก็ ไม่เชื่อก็ได้ <laughs> ไม่เชื่อก็ได้ไม่เป็นไรนะ แต่ใช้สติวิเคราะห์พิจารณาว่า พระองค์นี้ ความเก่าแบบนี้ ความเก่าแบบนี้มันเก่าธรรมชาติ มันเก่าเพราะว่ามีการปรุงแต่งหรือเปล่าหลายๆคนเขาก็บอกว่าเนี่ยมึงเอาไปกัดกดมาแล้วเอาไปอบ นะก็คือไปฟังนิทานนิยายมาแต่ไม่เคยปฏิบัติ ไม่เคยทดลองทดสอบคือข้อสงสัยใดๆก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณมีเนี่ย คุณต้องหาคำตอบ อย่าคาดเดา นะคาดเดาแล้วคุณจะรู้เลยว่า มันไม่น่าเชื่อถือนะคุณไปคุยกับคนที่เขารู้เนี่ยเขาก็จะขำนะครับ แล้วเห็นไหมว่าธรรมชาติของแท้เนี่ย มันจะค่อยๆแห้งเป็นบางส่วนเห็นไหมมันก็จะไล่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 โทนสีมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ไอความเก่าแบบนี้เนี่ย คุณจะไม่พบในพระอายุ50 ปี60 ปี70 ปีหรือว่า พระของหลวงปู่นาค เพราะความเก่าแบบนี้มันลึกกว่าพระของหลวงปู่นาคมันลึกกว่าพระ หลวงปู่ภู นะครับเนี่ยมันลึกกว่าของหลวงปู่ภู และอย่างที่ผมบอกอะ ตัวประสานเนี่ย ไม่ใช่น้ำมันตังอิ๋ว นะ เมื่อเราดูดีๆดูแบบชัดเจนแล้วเราจะรู้เลยว่าน้ำมันตังอิ๋วเนี่ยไม่ได้อยู่ในยุคของสมเด็จโต นะครับ ไอการที่ว่ามีน้ำมันตังอิ๋วผสมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายเนี่ย ถูก โปรแกรมมานะโดยหนังสือของตียัมปวายอ่ะนะเขียนว่า หลวงวิจารณ์เจรนายได้ไปพบสมเด็จโตแล้วเห็นว่าพระที่ท่านทำอยู่นั้นมีสภาพแตกหักนะไม่คงทนนะไม่สวยงามก็เลยแนะนำให้เอาไปจุ่มน้ำมันตังอิ๋วคือ ด้วยความที่ว่าหลวงวิจารณ์เจรนายเป็น ช่างเจรนาย เฮ้ยอะไรของมัน คือไปไปมามาเมื่อวานเนี้ย <laughs> ผมได้ดูคลิปของอาจารย์เลิฟสตอรี่ อาจารย์เลิฟสตอรี่บอกว่าหลวงวิจารณ์เป็นตำรวจอ้าวมาอีกหนึ่งสายละ นะก็ บ้าบ้าบอๆอันนั้นอ่ะเขาไม่ใช่โคตรเซียนอ่ะเขาคือ เซลแมนคือนิยามของเขาอ่ะ สมเด็จนะดูพิมพ์ถูกแล้วเนื้อใช่แล้ว ก็ไม่สำคัญเท่าขายได้หรือเปล่า นะถ้าขายได้ คือแท้ ถ้าขายไม่ได้ จะซื้อไปทำไม เพื่อนๆแล้วทีนี้เราได้เห็นแล้วว่า เราต้องดูพระให้เป็น ดูพระเป็นแล้วเชื่อตัวเองได้พอเชื่อตัวเองได้เนี่ยคุณฟังนิทานนิยายจากพวกสุนัขจิ้งจอกเนี่ยคุณจะรู้เลยว่า มีแต่เรื่องโกหก นะมีแต่เรื่องโกหก โอเคนะเนี่ยเนื้อหาความเก่าแบบนี้ เก่าจริง พอเก่าจริงแล้ว แขวนได้ไหมแขวนได้ สบายเลยเนี่ย นะ เห็นนะ แท้ดูง่าย